ตัวนี้นะครับก็คือเซตของ Hoyt Alero Package ครับเป็นชุดอุปกรณ์แบบครบชุดพร้อมยิงนะครับมีคันธนูมีลูกธนูศูนย์เล็งอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้เสร็จหมดเลยนะครับเราสามารถจะประกอบเข้าเป็นคันพร้อมใช้ยิงได้หรือว่าถอดเก็บก็สามารถจะเอาใส่กับเก็บในกระเป๋าเดินทางได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูกันครับว่าในแพ็กเกจตัวนี้มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างครับ ตัวคันธนูนะครับตัว Hoyt รุ่น Alero ตัวนี้นะครับเป็นคันธนูอลูมิเนียม CNC ครับความยาวคัน 25 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นการทำสีแบบ anodize ซึ่งเป็นผิวสีที่จะมีความเงานิดนึงนะครับแล้วก็ไม่กระเทาะไม่หลุดออกง่ายๆสีสวยมากๆเลยนะครับมีหลายสีที่เราเลือกก็แล้วแต่ว่าเราชอบสีสันแบบไหนครับ สำหรับในส่วนลิ้มที่มากับตัวชุดตัวนี้นะครับจะเป็นของ WNS รุ่น Delta Fiber นะครับตัวนี้ตัวลิ้มจะเป็นวัสดุโฟมแล้วก็ไฟเบอร์กลาสเวลาที่เราเลือกใช้นะครับจะต้องเลือก2อย่างก็คือขนาดแล้วก็น้ำหนักดึงขนาดจะมีให้เลือก3ขนาดครับก็คือมี short medium แล้วก็ long วิธีการเลือกง่ายๆก็คือเลือกจากความสูงของผู้ยิงครับโดยขนาด short เนี่ยสำหรับคนที่มีความสูง165เซนติเมตรลงไป medium ก็คือประมาณ165ถึง175แล้วก็ใครที่สูงเกิน175ก็ให้เลือกเป็นขนาด long ครับ พอเลือกขนาดเสร็จแล้วเราต้องเลือกน้ำหนักดึงน้ำหนักดึงก็คือแรงดึงที่เราต้องใช้ออกเวลาที่เราดึงสายธนูออกมานะครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับความแข็งของตัวปีกตัวนี้จะมีให้เลือกตั้งแต่18ปอนด์20ปอนด์24ปอนด์แล้วก็30ปอนด์ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับหรือว่าน้องๆนะครับก็จะใช้เป็นขนาดประมาณ18หรือว่า20ปอนด์ดึงสบายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชายก็อาจจะเลือกเป็นที่20ปอนด์หรือว่า24ปอนด์ส่วนใครที่ต้องการคันธนูหนักๆหน่อยนะครับน้ำหนักดึงสูงๆหน่อยก็อาจจะเลือกเป็นที่ขนาด30ปอนด์ก็ได้ครับ ในชุดนะครับก็จะมีลูกธนูให้ทั้งหมด6ลูกครับจะเป็นลูกธนูคาร์บอนของ Win Win นะครับรุ่น Challenge เป็นลูกธนูที่ประกอบมาเสร็จเลยนะครับสามารถจะไปใช้งานได้ทันทีนะครับในชุดนี้มี6ลูกถ้าใครต้องการเพิ่มก็สามารถจะซื้อเพิ่มแยกต่างหากได้นะครับคราวนี้ที่ตัวลูกธนูนะครับลูกธนูเนี่ยมันจะมีขนาดของมันมีเบอร์ของมันที่เราเรียกว่าเป็นความแข็งของลูกธนูนะครับซึ่งต้องเลือกให้สัมพันธ์กับขนาดน้ำหนักดึงของตัวลิ้มที่เราเลือกกับคันธนูนะครับวิธีการเลือกง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติเราใช้ลิ้มขนาด18ปอนด์หรือว่า20ปอนด์นะครับให้ใช้ลูกขนาดเบอร์ 1,200 ถ้าใครที่เลือกลิ้มขนาด24ปอนด์นะครับก็ให้เลือกลูกธนูเป็นเบอร์ 1,100 แล้วก็ใครที่เลือกเบอร์ขนาด30ปอนด์นะครับก็ให้เลือกลูกธนูเบอร์900ครับ เราก็จะมีศูนย์เล็งตัวนี้มาให้นะครับเป็นศูนย์เล็งของ WNS นะครับรุ่น SJA 50นะครับเป็นศูนย์เล็งที่เราสามารถถอดเก็บแล้วก็ประกอบเข้ากับคันธนูได้ครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูวิธีการใส่เข้ากับคันธนูครับ การประกอบศูนย์เล็งนะครับเราจะเอาตัวแท่นตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนก็คือเอาคลายน็อตที่ติดอยู่ที่คันตรงนี้นะครับที่ตัวแท่นตรงนี้เราสไลด์ตัวก้านตรงนี้เข้ามาแล้วก็โดยปกติเราใช้รูที่2จากตรงปลายนะครับแล้วก็ไขน็อตตัวนี้เข้าไปให้แน่นครับ ตัวชิ้นที่เล็งด้านหน้าตรงนี้นะครับเราจะคลายน็อตด้านข้างตรงนี้ก่อนเพื่อเราสามารถจะบีบตัวแท่นด้านข้างตรงนี้นะครับเราบีบตัวแกนตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็สไลด์ตัวนี้เข้าไป เวลาใส่เข้ามานะครับเราก็ดูตำแหน่งว่าเราต้องการให้มันอยู่ที่เลขเท่าไหร่นะครับถ้าเรามีระยะอยู่แล้วเราก็สามารถจะจำไว้แล้วก็กลับมาใส่ที่เดิมได้ เวลาใส่พยายามดูให้ตัวร่องกับตัวซี่ฟันตรงนี้ครับมันเข้าตำแหน่งพอดีนะครับแล้วก็หมุนน็อตล็อกด้านข้างตัวนี้เข้าไปให้แน่นครับ ในชุดนี้นะครับจะมีตัว plunger มาให้ด้วยครับ ตัวนี้เป็นตัว Shibuya DX Plunger นะครับ plunger มันจะเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะตรงหัวตรงนี้เป็นสปริงครับ หน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวช่วยค้ำลูกธนูไว้เนี่ยเพื่อให้ลูกธนูเนี่ยมันพุ่งไปจากตรงนะได้ตรงนะครับ เวลาพุ่งไปจากคันธนู ก็เดี๋ยวจะเอามาใส่เข้าไปที่คันธนูกันครับ การใส่ plunger นะครับ ก็จะมาใส่ที่ตัวคันธนูตรงนี้ มันจะมีรูอยู่2รูให้เราใส่ทางรูด้านหลังฝั่งนี้นะครับ ไขตัว plunger ตรงนี้เข้าไปให้สุดเข้าไปให้แน่นนะครับ มันก็จะได้ตำแหน่งตามที่ทางร้านเขาตั้งไว้ให้ ก็ไขเข้าไปให้แน่น ลักษณะนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่บนตัวเราบ้างนะครับ อย่างตัวนี้คือตัว arm guard ของ WNS ครับ เป็นตัวที่เราใส่ไว้ที่แขนมือข้างที่เราถือคันธนูนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สายธนูตีแขนนะครับ เวลาใส่เราก็เพียงแค่สอดแขนเข้าไปนะครับ ในตัวเชือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เชือกด้านหลังตรงนี้ครับ เราสามารถจะปรับดึงให้มันแน่นได้ นิ้วดึงนะครับ รัดให้แน่นปึ๊บ ตำแหน่งการใส่ที่ถูกต้องนะครับ มันจะต้องอยู่บริเวณกลางแขนช่วงด้านล่างตรงนี้อยู่ตรงกลางท่อนแขนตรงนี้ครับแบบนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่า finger tab นะครับ อย่างตัวนี้คือของ WNS รุ่น SF 100 นะครับ ก็คือเป็นแผ่นหนังใช้รองนิ้วเวลาที่เราดึงสายธนูจะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับ เวลาที่เราใส่ก็เราจะใส่นิ้วกลางนะครับ สอดเข้ามาในรูเชือกตรงนี้ แล้วก็ดึงเชือกตรงนี้ให้แน่นลักษณะนี้นะครับ ที่ตัวแผ่นรองนิ้วตัวนี้รุ่นนี้นะครับ มันจะมีชิ้นส่วนอีก 2 ส่วนก็คือจะมีตัวสำหรับเกี่ยวนิ้วก้อย แล้วก็แผ่นสำหรับวางนิ้วโป้งครับคือเราสามารถจะเกี่ยวนิ้วก้อยไว้ด้านนี้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยจะวางไว้ใต้แผ่นนี้ หรือวางไว้ด้านบนก็ได้ ทั้ง 2 ชิ้นนี้ทั้งตัวนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งนะครับ ถ้าใครที่ไม่ถนัดก็สามารถจะถอดออกได้ครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาในชุดตัวแพ็กเกจตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าสายขึ้นคันครับ ตัวนี้เป็นเชือกที่จะใช้สำหรับการขึ้นสายธนูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสอนวิธีการใช้การประกอบคันตัวนี้ให้ดูครับ ตัวลิ้มหรือว่าตัวปีกของคันธนูนะครับสองข้างมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีตัวที่สำหรับใส่ด้านบนกับใส่ด้านล่าง มันจะมีเขียนอยู่ที่ตัวลิ้มครับ อย่างถ้าเป็นด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า lower ส่วนถ้าเป็นลิ้มบนนะครับ จะเขียนว่า upper ครับ เวลาใส่ก็ดูตรงนี้ให้ถูกก่อน การใส่ลิ้มเข้าไปในตัวคัน Alero ตัวนี้นะครับ เราต้องดูตัวสลักด้านหลังของลิ้มตรงนี้ ให้เข้าไปในช่องสีดำตรงนี้นะครับตะแคงให้ดูแบบนี้นะครับ ดันเข้ามาแบบนี้ให้มันลงร่องนะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปสุดปุ๊บ มันก็จะเข้าไปสลักมันก็จะล็อกอยู่แบบนี้ ลิ้มจะยังขยับได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือถูกต้องแล้ว ดันเข้ามาให้สุดแค่นี้เอง สายธนูนะครับ ปลายสองข้างมันจะเป็นลักษณะเป็นห่วงสองข้างที่มีขนาดไม่เท่ากัน จะมีห่วงใหญ่กับห่วงเล็กนะครับ เวลาที่ประกอบเข้ากับคันธนูนะครับ เราจะใส่ห่วงใหญ่ก่อนเสมอนะครับ โดยการใส่ห่วงใหญ่เข้าไปที่ปลายลิ้มด้านบนนะครับ ลิ้มด้านบนนะครับ เราลูดเข้ามา อันนี้คือใส่ด้านบนเข้ามาตรงนี้ครับ ส่วนปลายด้านล่างนะครับ เราก็จะห่วงเล็กเกี่ยวเข้าไปที่ร่องมันตรงนี้ให้เข้าที่ไปเลยนะครับ แล้วสายธนูก็จะต้องพาดไปอยู่ด้านแบบนี้นะครับ ให้โค้งไปกับตามลักษณะของตัวปีกให้เข้าร่องไปแบบนี้ครับสำหรับเชือกตัวสายขึ้นคันตัวนี้นะครับ ปลายสองข้างก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันครับ จะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กนะครับ เวลาเราใส่อันนี้เราจะเอาหัวใหญ่ใส่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยด้านล่างของคันธนูเนี่ยเราใส่สายธนูเข้าไปเข้าที่แล้ว เราก็ห่วงอันใหญ่ตรงนี้ตัวหัวอันใหญ่เนี่ยครับสวมทับเข้าไป สอดเข้าไปตรงปลายแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดแบบนี้ครับ ส่วนปลายด้านบนนะครับ เราก็จะเอาปลายเชือกที่เป็นหัวขนาดเล็กนะครับ มาสวมเข้าไปที่ปลายตรงนี้ ใส่เข้าไปที่ปลายตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ พอเราใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการขึ้นสายครับ โดยการเอาเท้าเหยียบที่ตัวเชือกนะครับ แล้วก็มือนึงเนี่ยดึงคันธนูขึ้นมา อีกมือนึงเอื้อมไปนะครับ รูดสายธนูเข้าไป แล้วก็ไปเกี่ยวที่ตรงปลายลิ้นแบบนี้นะครับ ให้มันเข้าที่ไป แล้วก็ลงช้าๆครับ เวลาถอดออกก็ทำย้อนกลับก็คือเราดึงคันธนูขึ้นมานะครับ ให้สายธนูหย่อน มือเอื้อมไปนะครับ ปลดตัวห่วงนี่รูดเข้ามา แค่นี้ก็คือลดสายออกมาแล้วนะครับ จังหวะที่เราขึ้นไปนะครับ พอเราเกี่ยวสายขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอดตัวเชือกสายขึ้นคันตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าเราใส่ทุกอย่างเข้าที่หรือยังสายธนูลงร่องดีไหมนะครับ ทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ลองดีดสายนิดนึงก็คือเราดึงสายมาข้างหลัง แล้วปล่อยเบาๆแบบนี้นะครับสัก2-3ทีนะครับ เพื่อให้ดันให้ทุกอย่างเข้าที่ไป แล้วก็ใส่อุปกรณ์อย่างอื่นครับ ศูนย์เล็ง plunger เข้าไป แล้วก็นำไปใช้ยิงได้ทันทีครับ